สวัสดีจ้าพี่น้อง มารายงานตัวอีกรอบหนึ่งอันมีเวลาถ่ายก็เลยถ่ายพี่น้องจ้าปกติก็บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ มาอันเป็นคือง่วงนอนบ่หยังเด้อพี่น้อง
Also in einem
ตาแดงตาหยัง
Keine Ahnung, wie es heißt. Leo. Es war Leos Idee.
อันไปนอนนวดมาพี่น้องนั่นนะจะสิบอกให้ฟังพี่น้อง เขาก็ฉลาดอยู่เดะเพราะว่าหยังรู้บ่อันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อเห็นบ่ ห้าร้อยห้าสิบกล่องก็สิเป็นกลับหน้ากลับหลังเนาะอีกตัวหนึ่งเพิ่มมาไปอีกเกือบสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ายูโร ไปอาบน้ำแขกมาพี่น้องจ๋านี่เลย อยู่ในโรงแรมห้าดาวเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละเขาก็สิแพงแหน่นิดนึงมันเป็นโรงแรมแบบสปาของโรงแรม ไปซื้อคอร์สมาเทื่อแรกพี่น้อง อ่าทั้งเบิดสิบชั่วโมงรวมกับอาบน้ำแขก อาบน้ำนวดฟองสบู่พี่น้องทั้งนวดทั้งอาบอะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งมื้อนี้ก็ไปนวด ผู้ชายแขกนวดให้พี่น้องเป็นแขกขาวเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยแต่ว่ามีความสุขแบบว่านวดแล้วแบบว่ามันแบบมันมันนวดดีน้ำหนักเขาได้แล้วทีนี้มันนวดแบบผ่อนคลายพี่น้องส่ำเกิดใหม่ตอนนี้ยังเป็นแบบ เปียๆเป็นเพลียๆอยู่ก็เลยว่าโอ้ยยังบ่ตื่นพี่น้อง นวดดี นวดดีบ่อยากเว้าหลายเนาะแต่ว่านวดดีก็พอแล้วพี่น้องจ๋านวดแบบว่าโอเคแฟนก็ว่านวดแรงนวดดีของแม่หญิง อันนี้ผู้ชายนวดให้แต่ว่าของแฟนน่ะ เป็นแม่หญิงนวดให้เป็นชาวอินโดนีเซียเขาเฮ็ดงานอยู่ตุรกีเนาะ จ้าพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็เลยเขาเลยเฮ็ดโปรให้ ถ้าหกสิบชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมันสั้นไป เขาสิเฮ็ดแบบเต็มสูตรนวดแบบครบสูตรของเขา ในนี้ก็มีตารางนวดต่างๆพี่น้องแล้วเราจะเลือกนวดเราจะนวดแบบใดนวดไทยนวดน้ำมันนวดอโรมา นวดอ่าตุรกีมีเบิดทุกอย่างนวดช็อกโกแลตแหน่ นวดสำหรับอ่าเด็กน้อยก็มี หลายอย่างหลายแนวพี่น้องปนเปื้อกันในนี่ล่ะเห็นบ่ คือรายการนวดเขาพี่น้องโอเคจ้ะมื้อนี้เขาเลยแนะนำว่าให้เพิ่มอีก อ่าเหลืออีกสี่ชั่วโมงคนละสี่ชั่วโมงเป็นแปดชั่วโมงเนาะ พี่น้องจ๋าก็เลยได้ซื้อครึ่งชั่วโมงแต่ละชั่วโมงแถมเข้าไปให้เป็นชั่วโมงครึ่งแต่ละนวด อีกสี่มื้อพี่น้องสี่สี่ชั่วโมง ก็คือตกประมาณสี่สี่ อ่าสองสองก็เป็นสี่ เพิ่มไปอีกสี่ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง เนาะสี่ชั่วโมงนั้นก็คือแบ่งเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเพิ่มอีกชั่วโมงหนึ่งจากเป็นปอและซับหน้าซับหลังสับสนเลยพี่น้องเนาะละ สรุปแล้วมาเที่ยวเทื่อนี้พี่น้องได้จ่ายเงินสำหรับนวด สองหมื่นเจ็ดพันบาทบ้านเรา เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบยูโร แพงบ่เจ็ดร้อยห้าสิบยูโรแต่ว่ามันมันมันได้ที่นะพี่น้องคือบ่นวดแล้วมัน สุดยอดอะมันแบบรีแลกซ์มันแบบผ่อนคลายมันเอาความเมื่อยออกไปเบิดเลยคือเขานวดดีอะ ชั่วโมงครึ่งอาบน้ำแขกพร้อมมื้อนี้พี่น้อง สุดยอด <sighs> ไปแล้วพี่น้อง คันเป็นบ้านเราก็คือสิฮากใส่หน้าฉันแหล้วเนาะว่าอั่น สองหมื่นเจ็ด กว่าๆพี่น้องเกือบสองหมื่นแปดบาทบ้านเราเนาะ จ้างนวด ก็ยอมพี่น้องเพราะว่ามันได้แบบว่าเอาส่ำเกิดใหม่นะพี่น้อง มันมันรีแลกซ์มันผ่อนคลายเบิดเลยเนาะ แฟนก็บอกว่าบ่ต้องห่วง เธอก็จ่มประจำเธออยากมานวดตรงนี้ก็เลยจ่ายไป แฟนจ่ายนะจ๊ะ คนมันสวย สวยเลือกได้ <laughs> ก็สิเห็นใจเขาก็สิจ่ายให้เขาอยู่สองร้อยเนาะ คือบิลใบเสร็จมาคือตรงนี้สองร้อยเดี๋ยวสิเอาเงินให้เลาแล้วเอาไปจ่าย มื้ออื่นไปจ่ายนำกัน เพราะว่าหยังรู้บ่ ก็เห็นใจเขาอยู่ดอกเนาะ บ่ว่าสิเอาเปรียบกันหลายนะ บางเทื่อก็เป็นแฟนเป็นหยัง เขาเจ้าเขาบอกว่าเขาสิจ่ายเองแต่ว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวจ่ายช่วย พี่น้อง คุ้ม สรุปว่าคุ้ม รายงานส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วจ้า หวัดดีจ้า